แอดได้ท่องเน็ตเพื่อหาข้อมูลในการเขียนเรื่องตามปกติ ก็ไปสะดุดตากับคลิปข่าวคลิปหนึ่ง ที่บอกว่าอดีตเจ้าพ่อขาแดนซ์แห่งยุค เก้าสิบ ที่ชื่อไวตามิน เอ ชีวิตกำลังตกต่ำ ที่แอดก็แอบแปลกใจว่าหายไปไหนนะ อยู่ๆก็หายไป ทั้งๆที่เพลงของเขานั้นดังมากๆ ไม่มีงาน ไม่มีเงิน ไม่มีใครจ้างร้องเพลงอีกเลย เคยคิดหนักจนถึงขั้นจะฆ่าตัวตายเพื่อจบปัญหามาแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าอดีตศิลปินผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคสมัย กลับต้องมาเจอชะตากรรมแห่งความตกต่ำในชีวิตได้ขนาดนี้ ที่น่าอึดอัดสำหรับคลิปนี้ก็คือ แอดหาข้อมูลอะไรของแกไม่ได้เลย ทั้งประวัติส่วนตัว ประวัติการออกอัลบั้มไม่มีเลย ทั้งๆที่แกดังออกขนาดนั้นในยุค เก้าสิบ คิดว่าวัยรุ่นยุคนั้นไม่มีใครที่จะไม่เคยได้ยิน หรือไม่เคยเต้นตามเพลงของแกแน่ เพราะจังหวะมันมันและครึกครื้นเอามากๆ ได้ทุกคนมองนานๆ หลุดโลก ท่าเดียว จัมโบ้แมมโบ้ มันหนาว เฮ้ย ไม่จริง คือโคตรเพลงแดนซ์ในตำนาน ที่วัยโจยุคนั้นรู้จักกันเป็นอย่างดี ขนาดแอดไม่ใช่ขาแดนซ์ ยังฮัมและเต้นตามจังหวะได้แทบทุกเพลง แล้วมันเกิดอะไรกับเขา ทำไมอนาคตพังทลายจนถึงขนาดอยากจบชีวิตตัวเอง สาเหตุไม่ได้เป็นเพราะโชควาสนาหรือการทำตัวเองอะไรของศิลปินทั้งนั้น แต่มันเป็นผลพวงของการล่มสลายของอุตสาหกรรมเพลงไทยที่เคยรุ่งเรืองจนถึงขีดสุดในยุค เก้าสิบ เพราะการเข้ามาของเทปผีซีดีเถื่อนและ เอ็ม พี สาม แกเล่าผ่านรายการปอลอด้วยรักและคิดถึงของอมรินทร์ทีวีว่า หลังจากแกเข้าวงการในยุค เก้าสิบ ชีวิตแกก็รุ่งเรืองตามอุตสาหกรรมเพลงไทยที่กำลังพีคสุดๆในตอนนั้น ได้ออกอัลบั้ม ได้มีคอนเสิร์ต มีงานมีเงินเข้ามาไม่ขาดสาย เรียกว่าชีวิตดูดีสุดๆ หน้าที่การงานของเขาก้าวหน้าและเติบโต จนถึงขั้นได้เป็นผู้บริหารค่ายเพลง แวม ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ อาร์ เอส เลยทีเดียว แต่ช่วงเวลาของความรุ่งโรจน์ของแกและอุตสาหกรรมเพลงไทยก็อยู่ได้แค่ไม่ถึง สิบ ปี เมื่อการมาถึงของเทคโนโลยีที่จะทำลายวงการเพลงไทยที่เคยยิ่งใหญ่ลงอย่างย่อยยับ อย่างเทปผีซีดีเถื่อน และตามมาด้วยอะไรที่หนักหนายิ่งกว่าอย่าง เอ็ม พี สาม ที่อัดเพลงของศิลปินดังๆนับร้อยๆเพลงลงในแผ่นเดียว แล้วขายในราคาโคตรถูก โดยที่ศิลปินเจ้าของผลงานไม่ได้อะไรเลย เมื่อทำเพลงแล้วดังแต่ขายเทปขายซีดีไม่ได้ สุดท้ายแกก็ต้องออกจากวงการไป หลังจากที่โลดแล่นอยู่บนเวทีแห่งเสียงดนตรีได้เพียงแค่ เจ็ดแปด ปีเท่านั้น ช่วงเวลานั้นแหละที่ชีวิตแกเกิดวิกฤต เพราะหางานร้องเพลงในเมืองไทยไม่ได้เลย ต้องใช้วิธีบินออกไปร้องเพลงยังต่างประเทศ ซึ่งก็พอทำให้มีรายได้ที่จะมาหล่อเลี้ยงชีวิตและครอบครัวบ้าง แต่อนาคตก็ยังมืดมนเพราะทำอย่างอื่นไม่เป็น เขามีแต่เพลงเท่านั้นที่อยู่ในสายเลือด แต่จะทำยังไงเมื่อสิ่งที่เขาถนัดมันได้ล่มสลายลงไปแล้ว ปัจจุบันแกได้หันเหจากการทำเพลงมาเป็นดีเจและได้เปิดสถาบันไวตามิน เอ Academy ที่ฝึกสอนเกี่ยวกับการทำดีเจ แกก็ได้เริ่มที่จะมีโปรเจกต์ทำเพลงอีกครั้งแบบอิสระในนามของค่ายแกเอง ซึ่งไม่รู้ว่ามีแฟนๆคนไหนได้ฟังกันบ้างหรือยัง แอดต้องขออภัยผู้ชมทุกท่านด้วยที่ไม่สามารถหาข้อมูลอะไรเกี่ยวกับตัวแกมาอ้างอิงได้เลย ทั้งประวัติพื้นฐาน วันเวลาที่เข้าวงการ ออกจากวงการ รวมถึงช่วงเวลาที่อัลบั้มต่างๆของแกวางแผงด้วย เพราะมันไม่มีข้อมูลอะไรจริงๆ คงอ้างอิงได้แค่ว่าช่วงเวลาของแกในวงการอยู่ในช่วงยุค เก้าสิบ เท่านั้น ที่แอดต้องทำคลิปนี้ขึ้นมา เพราะอยากเล่าสู่กันฟัง ถึงความเป็นมาเป็นไปของศิลปินในดวงใจในอดีตของพวกเรา ที่อยู่ๆก็หายหน้าไป โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าอะไรคือสาเหตุ พอมีข่าวมีเกร็ดอะไรที่เกี่ยวกับพวกเขา ถึงแม้รายละเอียดมันจะมีเล็กน้อยมาก จนแทบไม่รู้จะเล่าอะไร แต่อย่างน้อยก็คงพอทำให้แฟนๆหลายคนได้หายคิดถึงพวกเขาบ้าง เพราะพวกเขาคือศิลปินในความทรงจำของพวกเราวัยรุ่นยุค เก้าสิบ นั่นเอง พวกเขาควรค่าแก่ความคิดถึงและการกล่าวถึงครับ
เฮ้ย ไม่จริง ไม่จริงนะมันไม่จริงที่บอกว่าฉันเป็นเสือผู้หญิง มันไม่จริงเลยสักนิด โยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลก โยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลก ได้ทุกคนได้ทุกคน ไม่สนว่าเป็นใคร ได้ทุกคนได้ทุกคน ที่มีแค่จริงใจจัมโบจัมโบคงหลายใจ ก็มันหนาวก็มันหนาวก็มันหนาวหนาวก็มันหนาวก็มันหนาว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 